หาลายเรียบร้อยนะผมแล้วก็ ไล่ดูระดับนะผมดินสูงมากตรงนี้ก็ต้องเอาดินออกก่อนนะเอาดินให้มันต่ำกว่าตัวพื้นเดิมนะผมเพื่อที่เราจะเทพื้นปูนขึ้นมาให้มันเสมอกับพื้นเดิมเนาะ เอาดินออกเยอะเลยครับผมเนี่ยตรงนี้ก็เอามากองไว้จุดหนึ่งแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งคุณแม่บอกให้เอา เอาข้ามไปไว้ไปเทข้างข้างหลังบ้าน นี่นี่ วันนี้ขุดดินตัวนี้ออกหมดเลยนะ ขุดดินออกหมดแล้วนะผม อัปเดตงานวันนี้นะผมลงงานเป็นวันที่สองนะเมื่อวานก็ได้นิดหนึ่งเนาะ เนี่ยอันนี้สองครับขุดดินนะครับผมจากเดิมดินที่เขาเอามาใส่นะจะเสมอตรงปูนนี้เลยนะเราขุดขุดลงนะ แล้วก็ขุดทำเป็นอ่าตอหม้อนะผมนี่ ขุดคานนะ คานตัวนี้เป็น <laughs> บ่อซึมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะผมคานเสร็จแล้วก็ อาจะพรุ่งนี้ก็จะเทลีนนะผมเทลีนเสร็จแล้วก็ก่อก่อกั้นดินนะผมก่อคานนะผม แล้วค่อย มัดนะครับผม ปอกเอามาแล้วนะผมปอกแล้วก็ตะแกรงก็ทำการ มัดเรียบร้อยนะผมนี่ปอก ใช้สูตรนี้นะผมเพราะว่า <coughs> รถหกล้อนะครับผมมา ใช้เปิดใส่กระบะนะผมแล้วก็ตักใส่รถเข็นนะผมเพราะว่าระดับมันสูงตัวนี้ต้องถ้าขุดดินก็ต้องขุดดินออกเยอะครับผม แก้ไขปัญหาด้วยการเทลงกระบะแล้วก็ ตักใส่รถเข็นนะผมทีมงานมีอยู่สี่คนนะผมรวมผมแล้วนะผม อืม ขนาดมาแค่สามคนนะผมเดินจะชนกันแล้ว เออ กระเดาโน เฉียบล้อเลยเลย งานเชื่อมรางน้ำสแตนเลสนะครับ เป็น ลายที่จะทำเคาน์เตอร์ในเรื่องของ ซิงค์ล้างจาน ใช้ การหาลาย ที่ ตอนนี้เรียกว่าเลเซอร์ นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากหนุ่ม เด็กๆ ปากครับ ดูรอดูผลงานของ นักรุดนะผมนักรุด รุดเป็นต่อ ไป สอง สี่เป็น นะผมก็ใกล้จะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะผมอ่าในเรื่องสีนะผมตอนแรกนะผมเจ้าของบ้านบอกว่าสีดำเนาะทางทีมช่างก็ทาทาสีนะครับผมทาสีดำจนเสร็จแล้วแหละนะผมเจ้าของบ้านบอกว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวนะผมตอนนี้เราก็ทำการทาสีสีขาวทับนะผมมันก็จะทายากนิดนึงนะ สี่รอบห้ารอบก็ยังยังด่างอยู่นะผมเนี่ยก็พยายามเก็บให้มันสวยที่สุดนะผม นี่เท่าที่สวยได้ข้างบนก็จะประมาณนี้ครับผม กำลังเดินอ่าติดตั้งโคมไฟแล้วก็กำลังจะเดิน เดินตัวท่อนะร้อยสายไฟนะผมแล้วก็เก็บสีด้วยนะผมช่างกระเบื้องนะผมก็ทำการทำเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับผม ปูกระเบื้อง ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ อ่าเป็นซิงค์ล้างจานสองหลุมนะผมตัวนี้ เป็นกระเบื้องหกสิบเลยนะติดตั้งคิ้วมีเนียมนะผม เป็นเป็นอ่าเลดเลยนะผมเป็นสีเลดเลยนะ นี่นะเราทำการย้าย สายไฟปั๊มน้ำให้ลูกค้าด้วยนะผมเนื่องจากตัวเดิมนะผมตัวเดิมเขาเดินมาตรงนี้ พอเดินฝั่งมานี้แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยตามรอยนี่เลยแล้วก็งอมานี่นะผมงอมานี่แล้วก็ขึ้นตรงนี้ซึ่งถ้างอมาเนี่ยมันจะติดเสาพวกเรานะผมตัวนี้ต้องเก็บสีจะติดเสานะผมผมเลยทำการ อ่าข้างล่างเลยตรงนี้จะปูกระเบื้องทับอยู่แล้วนะผมเดินมานี่นะ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ตรงๆใส่ท่อสีขาวให้ด้วยนะผมตัวนี้ สวยเลยนะผมนี่ก่อนหน้านี้เป็นสีเหลืองนะครับ ข้างล่างตัวนี้จะเป็นกระเบื้องปูทับเลยนะผม ประมาณนี้ครับผมงานไฟจำเรียบร้อยนะผมใช้ได้ทุกจุดแล้วนะครับงานไฟนะผมตรงนี้ จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะผมสองสวิตช์นะสวิตช์แรกนะผมข้างบนจะควบคุมตรงนั้นนะผมสองดวงนะผมเป็นดาวไลท์สองดวงนะผม อ่านี่เปิดสวิตช์เดียว สว่างสองดวงส่วนข้างล่างนะผมจะคุมตัวนี้นะผม ดวงเดียวนะผม อ่ารวมตรงนี้เป็นสามจุดนะผมที่เป็นไฟนะครับแล้วก็ตัวปลั๊กนะผมปลั๊กใช้ได้ทุกจุดเลยนะปลั๊กมีตรงนี้นะผมหนึ่งจุด สองจุดนะครับ สามจุดสี่จุดนะผมปลั๊กมีสี่จุดนะตรงนี้เผื่อลูกค้าใช้ เสียบหม้อหุงข้าวได้นะตรงนี้วางตรงนี้ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะผมแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนเคาน์เตอร์นะผมตัวนี้ก็ทำอย่างสวยงามเลยนะ อ่า เอาไว้วางเตานะตรงนี้นะผม เป็นเตาถ้าจะใช้เป็นเตาแก๊สก็ได้นะตรงนี้เป็นเตาถ่านนะ อ่า โปรเจกต์ก็คือเป็นที่วางเตาถ่านนะครับ ตรงนี้ก็คือ หรือว่าจะดัดแปลงเป็นวางเตาแก๊สก็ได้นะผมตรงนี้ก็คือสูงจากพื้นนะครับ ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนะ ตรงนี้ก็จะ ติดไอตัวข้างหน้านะผม ตัวข้างล่างนะจะโชว์นะผมโชว์ ก็คือก็จะปูกระเบื้องเหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ได้ปิดข้างหน้าไม่มีประตูบานซิงค์นะครับผม ก็คือจะเป็นปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับผม แล้วก็เจาะตรงนี้นะครับ เจาะ เจาะใส่ตัวตัวซิงค์นะผมล้างจานนะครับผม นี่ รอติดตามชมนะผม ผนังนะผม ทีมช่างทำการ skim นะครับ skim coat ให้นะผมตัวนี้สวยงามเลยนะครับผม เพื่อความเรียบเนียนนะผม ฝากติดตามชมด้วยครับ ขมปีครับผม ทำการเช็ดน้ำนะผมตัวนี้ก็ฉีดน้ำฉีดตั้ง เข้าไปนะผม ปกติแล้วถ้าฝนตกแล้วก็ลมลมไม่แรงจริงๆนะผมมันก็จะไม่ไม่เปียกถึงผนังนู่นนะครับ ตัวนี้เราทำการ ติดตั้งบนหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็ทำการฉีดล้างนะ ฉีดล้างหลังคานะผม ทำอะไรทำอะไรตะทรงทำอะไร
ตอนนี้กำลังสกัดจะใส่ซิงค์อยู่ครับ อายุไปเต้าเหรอ ไว้ที่ไว้ที่แต่ก็แต่ก็เองเงือบ
ครับผมวันนี้ปูกระเบื้องพื้นนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะผม ปูกระเบื้องนะครับผมวันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะผมเทตอนหกโมงกว่านะผมนี่วันนี้จะปั่น ตีเท่าไหร่ไม่รู้ครับ งานที่ ทำกันอยู่นะผม ต่อเติม หลังบ้าน ปุ๊บ ให้บรรยากาศ จาก นี้อยู่ที่สามสิบ เป็นตัวนี้ เม็กซิกแล้วก็ตัวเป็น ตัวตัวที่เราใช้ก็เป็น หน้าต่างนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีซิงค์เคาน์เตอร์ อ่างล้างจานนะครับผมตัวนี้เป็นแบบสองหลุมนะเป็นแบ่งเป็นหลุมใหญ่กับหลุมเล็กหลุมใหญ่ไว้ล้างหม้อนะครับตัวนี้ล้างจานนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผม วางแผนไว้เป็นที่วางเตานะผม อ่าปกติแล้ววางแผนว่าจะเป็นอ่าเตาถ่านนะผมแต่ว่าดูแล้วถ้าเป็นเตาถ่านก็จะไม่อันนี้เท่าไหร่ถ้าเป็นเตาแก๊ส อ่าหรือเตาแก๊สไฟฟ้าเนี่ยก็จะโอเคนะผมตัวนี้ ข้างล่างจะเป็นแบบเปิดนะครับไม่มีบานประตูบานซิงค์นะผม พื้นเป็นกระเบื้อง สีดำลายหินอ่อนนะผมตัวนี้เป็นอ่าแบบอ่าไม่ลื่นเท่าไหร่นะผมก็หยาบๆนิดนึงนะผม สีก็จะเป็นสีตัวเดียวกับบ้านเลยนะผมตัวนี้ นะครับ ตัว โครงเหล็กจะเป็นสีขาว ตอนแรกนะครับเป็นสีดำนะผม หลังคาเป็น พี ยู โฟมลายไม้อ่อนนะผมตัวนี้ ก็คือทำการเปลี่ยนสีจากสีดำมาเป็นสีขาวนะผมเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนใจนะผมตัวนี้ ข้างหลังก็จะประมาณนี้มี ทำเป็นทางทางเดินได้นะตัวนี้แต่จริงๆก็ slope ไปทางนู้นน้ำสามารถไหลผ่านไปนู่นเลยนะผม เป็นหลังคาซ่อนรางน้ำนะครับ เป็นอ่ารางน้ำสแตนเลสสามศูนย์สี่นะผมทางลงทางเดียวนะผมน้ำลงตรงนู้นนะผมแล้วก็ออกไปข้างหน้าเลย นะครับ นี่พื้นที่กว้างๆโล่งๆเลยนะผมตรงนี้ ทำกับข้าวแล้วก็นั่งกินข้าวนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม นี่ทีมช่างนะผมทำงานเสร็จแล้วก็กินน้ำเก๊กฮวยนะผม ใส่น้ำแข็งนิดนึง นี่นี่นี่เอาไปด้วยนี่อะไรนี่ นี่นี่ ตัวนี้ที่อ่าซักล้างนะผมพื้นที่ อ่าตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้นะผมทำการติดตั้งตัวปลั๊กกราวไว้ให้ด้วยนะผมเป็นตัวบล็อกกันน้ำนะผมสองจุดนะตัวนี้ก็ เวลามีฝนลมแรงๆมาอาจจะเปียกนะผมก็คือตัวนี้ผมใส่เป็นกันน้ำไว้ให้นะผม พื้นที่ด้านนอกนะผมมีการเทพื้นนะก่อนหน้านี้เป็นดินนะเทพื้นเป็นพื้นปูนเลยนะผมตัวนี้ทำเป็นรางน้ำให้นะครับ นี่รางน้ำไหลไปข้างหน้าเลยนะผม นี่ทำความสะอาด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะผมก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ